กัดเปลือกฟูก่อน อันนี้ก่อนปั๊มนะคะ ยังไม่ได้กัดฟัน ใช้ดอกเป็นของกระบะ เนื่องจากจับจูดนะคะ ได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไหนล่ะ รู้ รู้ เข้าหรือยัง อ๋อ ได้ค่ะ อันนี้คือได้ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อย